สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราจะพาเพื่อนมาแชร์ วิธีทำให้ กล้วยหอม ลูกดกลูกใหญ่ด้วยวิธีง่ายๆ และเรา ก็ได้ทำวิธีนี้เห็นผล เราก็จะนำมาแชร์ กับเพื่อนชาวเกษตร นี่คือกล้วยหอมที่บ้านสวน ต้นจะแข็งแรง เครือใหญ่ ลูกดก นี่ค่ะ นี่คือต้นกล้วยหอม เราปลูกหนึ่งปี ต้นกล้วยก็แตกหน่อเยอะมาก นะคะ สิ่งที่เราจะแชร์ก็คือ เราตัดต้นกล้วย ตัดหน่อกล้วย เพื่อให้ต้นแข็งแรง และออกลูกดก ดูเครือ ดูหวีกล้วยหอมใหญ่มาก นะ ลูกหวีหนึ่งก็ สิบ เป็นสิบนะ บางหวีก็ยี่สิบลูก เราจะตัดต้นกล้วยแบบนี้ นี่คือ ช่วง ช่วงระยะที่สามที่เราตัดนี่คือระยะแรก นะระยะแรกที่ ตัดครั้งแรก เริ่มแรกเราจะทำให้เขาต้นแข็งแรง หน่อแข็งแรง นะคะ เพื่อนจะเห็นว่าหน่อเขาจะอวบ แบบนี้นะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาแทงยอดขึ้นมา แล้วก็ทิ้งไป อีกสองเดือน เราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่ง ตัดวันเดียวเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นสิ่งเล็กๆนะ ที่เรา ทำแล้วประสบผลสำเร็จ ที่กล้วยเราต้นแข็งแรง แล้วก็ ลูกดก เราก็นำมาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง กล้วยเนี่ยอายุหนึ่งปี ก็จะได้หนึ่งเครือ เราจะ เว้นระยะในการตัดต้น ก็สองเดือนตัดครั้งหนึ่ง กว่าจะออกลูกออกปีก็ ตัดจนถึง อายุ หกถึงเจ็ด เดือน เขาก็จะออกปี ก็หยุดตัด แล้วลูกก็จะดกหวีใหญ่แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาที่กล้วยหอมเครือไม่ใหญ่ลูกไม่ดก ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เราก็นำมาแชร์ค่ะ